Quality at Heart is a singular approach of Central Food Retail, which contributes to establishing a more responsible trade, thanks to simple value, method who respect environment, local agricultural product, fair price, and long-term partnership with farmers. Quality at Heart is based on five pillars: the food safety, the quality and the freshness, the sustainability, the environment protection, and the price. All the team of Central Food Retail put his own heart on the quality of your product that you can eat on day-to-day in our store.
นี่เป็นแปลงมะม่วงที่ผลิตคุณภาพในการผลิตส่งต่างประเทศเป็นหลักนะครับ แล้วก็เราก็ส่งคุณภาพที่ดีส่งท็อป Supermarket เราปลูกมะม่วงที่เป็นพื้นที่ปลูกทั้งหมด ห้าสิบแปด ไร่นะครับ แบ่งเป็น อาร์ ทู สิบสอง ไร่และที่เหลือก็เป็นมะม่วงไม้สีทองและเบอร์สี่ที่เราปลูกสอง สองสายพันธุ์นี้ เพราะว่าเรามองเห็นตลาดเป็นหลักนะครับว่าเราจะไม่ปลูกให้เหมือนคนอื่นครับ เพื่อในการทำตลาดจะได้มีคู่แข่งที่น้อย แล้วก็ทำตลาดง่ายขึ้นครับ โดยการผลิตที่มีมาตรฐาน จี พี รองรับนะครับ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็น ให้ชุมชนโดยจ้างคนชุมชนมาทำงาน แล้วก็สร้างเกิดให้ความยั่งยืนกับชุมชน แล้วก็ในการผลิตมะม่วงของเรานี่ใช้การห่อถุง ป้องกันแมลงวันทอง แล้วก็ป้องกันสารรอยขีดข่วนจากลมพัดเป็นสินค้าที่สวยและมีคุณภาพที่ดีครับ ชุมชนก็จะมีคนงานที่มาทำกับเรา เช่น เก็บ คัด บรรจุ ตัดแต่งกิ่งนะครับ ตรงนี้ชุมชนก็จะมีรายได้ เพิ่มทำให้ชุมชนเรายั่งยืนจากที่ชุมชนแต่ก่อนนี้ก็เป็นความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ หญ้าที่เราเราปลูกที่เราไว้นี้นะเป็นการไว้พืชเพื่อบ่มหน้าดินเพื่อให้น้ำดินไม่ไม่คายน้ำแล้วก็ ทำให้ ผลผลิต ของเราดี แล้วก็ตัวตัวหญ้าที่เราปลูกหน้าดินนี้จะทำให้หน้าดินเราไม่เสียหาย แล้วก็รากที่พวกใบหญ้าแล้วก็พวกเศษวัสดุที่การตัดแต่งกิ่งที่หมักหมมไว้ มันก็จะเป็นบ่มบ่มให้ดินที่มีจุลินทรีย์ที่ดี แล้วก็ทำให้รากฝอยๆเนี่ยมากินอาหารที่หน้าดินบนผิวดินครับทำให้ผลผลิตออกมาและสม่ำเสมอและลูกสวยรสชาติดีครับ
เห็นแล้วว่า หัวใจคุณภาพของเรานะครับ ยึดหลัก ในการพัฒนาคุณภาพตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำในหลักการในการทำงานนะครับของ Quality at Heart เนี่ยเรายึดหลัก ห้า เรื่องนะครับตามที่คุณซาเวียได้บอกไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Food Safety นะครับหัวใจคุณภาพนะแล้วก็เรื่องของการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็เรื่องราคาที่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้นะครับทุกท่านจะเห็นแล้วครับว่าสินค้าที่อยู่ตรงหน้าผมนี้นะครับมะม่วงน้ำดอกไม้สุกนะครับแล้วก็ตัวทุเรียนหมอนทอง ที่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพที่ดีที่สุด สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางนะครับอย่าลืมนะครับ มั่นใจทุกครั้งที่ช็อปเพื่อสิ่งที่ดีสำหรับคุณ อย่าลืมมองหาสัญลักษณ์หัวใจคุณภาพหรือ Quality at Heart ที่ Tops และ เซ็นทรัล Food Hall ทุกสาขาครับ